สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนนะครับพี่น้องครับผมลุงธัชพบพี่น้องของเราในงวดวันที่1กรกฎาคม67ครับวันนี้ครับจะมานำเสนอครับวิ่งบนมาราธอนชน3สูตรครับ เรามาฟังคำเตือนแล้วรับชมเลยดีกว่าพี่น้องครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและเอาไปใช้ครับคลิปวิดีโอที่กำลังนำเสนอต่อไปนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลช่องของเราสนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีครับด้วยความหวังดีจากลุงธัชให้โชค มาพี่น้องครับ งวดที่ผ่านมาผมไม่ได้ลงตัวเลขให้พี่น้องได้ดูเลยนะครับเนื่องจากมีธุระ ก็ได้ลงไปคลิปเดียวนะครับ มางวดนี้ก็จะมาลงต่อกันครับ มาครับเข้าเรื่องเข้าราวเลยพี่น้องครับวิ่งบนมาราธอนชน3สูตร มาดูสูตรที่1ใช้หลักแสนบวกรหัส911สูตรที่2 10หน่วยล่างบวกกันและคูณด้วย2และบวกด้วยเอาผลคูณมาบวกหลักหน่วยครั้งที่2บวกรหัส011สูตรที่3ผมให้ใช้หน่วยที่3บวกร้อยที่4ครับ ผลบวกมาบวกรหัส011จะได้สูตรละ4ตัวนะครับเอาทั้ง3สูตรนี้มาชนกันหมดสูตรไหนตัวไหนถูกกันนำไปใช้เป็นเลขเด่นในงวดต่อไปครับ อย่างกรณีงวดวันที่2พฤษภาพี่น้องครับแสนคือ9บวก9เป็น18เป็น9เป็น0เป็น1 10หน่วยล่างบวกกัน1บวก7เป็น8คูณด้วย2 2คูณ8เป็น16 6มาบวกหลักหน่วยครั้งที่3 6บวก3ได้9 9012สูตรที่3หน่วยที่3บวกร้อยที่4 3บวก6ได้9 0 1 2งวดนี้ชนกันที่9012ทั้ง3สูตรเลยพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นผมให้ 9x 0x 1x ออกเลยครับออก90พี่น้องครับ มาดูงวดต่อมาครับ16พฤษภาครับ สูตรที่1แสนคือ2บวก9เป็น11ได้1 2 3 4สูตรนี้ได้5 6 7 8สูตรนี้7 8 9ชนกันไหนครับชนที่7 8 9พี่น้องครับ ชน7 8 9 3สูตรนี้ ถ้า7 8 9มานะครับ7 8 9มาชน1 2 3 4คือ1 2 3 4นี้มันไม่ชนที่7 8 9พี่น้องครับง่ายๆแค่นั้นแหละ แล้วเอา7 8 9มาชนออกเลยครับออก93ก็จะถูก3ตัวนี้ ออก93ก็จะถูก3ตัวนี้ อย่างงวดนี้ออก90ก็จะถูก 9x และ 0x วันนี้ถูก9กับ3มาดูงวดต่อมาครับสูตรที่1ได้4 5 6 7สูตรที่2ได้6 7 8 9สูตรที่3ได้8 9 0 1เมื่อมาชนกันชนแบบนี้ครับชนที่8กับ9 8กับ9 2สูตรนี้ชนกัน ส่วนอีกสูตรหนึ่ง6กับ7มาชนสูตรนี้ เพราะฉะนั้นงวดนี้เราจะได้เลขเด่นอยู่4ตัวคือ6กับ7ชนกันคือสูตร1กับชนกับสูตร2ได้6กับ7ตัวนี้ ส่วน8กับ9ใช้สูตร2มาชนสูตร3ชนกันที่8กับ9ชนกันที่8กับ9และผลที่ออกล่ะพี่น้องครับ ผลที่ออก504 6 7 8 9ไม่เข้านะครับพี่น้องครับเนื่องจากสูตรนี้ผิดครับสูตรนี้ไม่มีศูนย์มันชน8กับ9แล้วพอมาชนชุดนี้เราจะได้8นี่นะครับถ้าเอา8กับ9ยืน เอา8กับ9มาชน4 5 6 7ถ้า6กับ7มาเอามาชน8 9 0 1เข้ามาในชุดโต๊ด504เนื่องจากสูตรนี้ผิดนะครับสูตรนี้มี0สูตรนี้มี4มันไม่มี5สูตรนี้ สูตรที่2ผิดมานะครับงวดนี้ผมว่าไม่ผิดแน่นอนค่อนข้างที่จะชัวร์ ผิดนะครับงวดนี้ สูตรที่3กับสูตรที่1ถูกนะเรามาดูงวดปัจจุบันพี่น้องครับ สูตรนี้ได้4 5 6 7สูตรนี้ได้4 5 6 7สูตรนี้ผิดมานะครับแต่มาตรงกับสูตรนี้ได้4 5 6 7ผมว่าไม่น่าจะผิดซ้ำ และสูตรที่ไม่เข้าพวกคือ1 2 3 4เพราะฉะนั้นเราจะได้4 5 6 7เป็นตัวยืน แล้วเอามาชน1 2 3 4นี่นะครับมาชนแบบนี้นะ แล้วผมจะ จับตัวเลข มาต่อกันพี่น้องครับผมจับคู่เสร็จแล้วนะครับ ถ้า4 5 6 7มาจับชน1 2 3 4แต่ถ้าชนกันหมดมันจะชนที่เลข4นะพี่น้องครับ แต่2สูตรนี้ชนที่4 5 6พอมาตัดสูตรนี้จะเหลือ4ตัวเดียวพี่น้องครับมันจะมีโอกาสมาไหม4ตัวเดียวในงวดนี้ ถ้าตัดกัน จะได้4ตัวเดียวแบบนี้ แล้วทีนี้ถ้า4ไม่มานะครับ4ไม่มา เราจะเหลือ5 6 7 5 6 7จะมาชนที่1 2 3ตัวเด่นก็จะเป็น1 2 3ก็จะมาในรูปนี้นะครับพี่น้องครับจะมาในรูปนี้4ถ้า4ไม่มาจะมาที่1 2 3 ถ้ากรณีที่ 4 ไม่มาฝั่งนี้เหลือ 5 6 7 ฝั่งนี้เหลือ 1 2 3 ก็จะเป็น 5 1 5 2 5 3 6 1 6 2 6 3 7 1 7 2 7 3 เท่านั้นพี่น้องครับ อยู่ในกรอบนี้ ถ้ากรณีที่ 4 ตัวนี้ที่ชนกันทั้ง 3 สุดแล้วไม่มา มันจะมาในรูปนี้พี่น้องครับเหลือ 5 6 7 5 6 7 มาชน 1 2 3 1 2 3 4 5 6 3 6 18 จะเน้นที่ 18 หาง แต่ถ้า 4 มา ผมจะให้เป็น 4x นะครับ รูด 4 นะ รูด 4 4x x 4 จะอยู่ใน 19 หาง และคลิปต่อไปครับพี่น้องครับ เราจะมาดู 4 ตัวนี้ครับ เมื่อมาชนกับสูตรนี้แล้ว มันจะเหลือกี่ตัวครับ สูตรที่ผมจะลงให้พี่น้องดูคือ ชนเด่นบนเดินยาว 3 สูตร เรามาดู 3 สูตรนี้จะตัดกันได้เลขอะไร โอเคครับ คลิปต่อไปฝากไว้ด้วยครับ มาสูตรนี้เดินทางมาถึงแค่นี้พี่น้องครับ ก่อนจะจากกันขอบพระคุณทุกๆคนครับวันนี้ขอให้โชคดีครับ คลิปนี้วันนี้สวัสดีครับ